ตอนสวยๆใสๆจักหน่อยครับ ไปเบิ่งกันนะครับผม ที่หมานบ่ นะครับ ใส่ข้างทางนะครับ ข้างทางแต่ว่าอยู่ ไกลคนแน่จักหน่อยอยู่ครับ โอ้ย เลยด้วยนี่ หลังแรก หลังแรกหลังแรกผมใส่เนาะ นี่บ่ได้หมายคือเก่าครับ เลยล่ะ บ่ได้หมายคือเก่า งั้น อยู่ข้างทางครับเลยบ่ได้หมาย พี่น้อง หลังแรก อยู่คือเก่าครับ นี่ครับ สภาพครับ ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง อยู่สภาพเดิมครับหนูนี่เป็นหนูใหญ่นะครับอยู่นี่ ขี้ก็ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร นะครับ ไปเถอะละ ข้าวโพด นะครับ เรื่องหลังที่สอง หลังที่สองมองเนาะ พี่น้องเลย นี่นะครับ ลืมอีหลีตัวอะไรนี่ คืออยู่พี่บ่ 1 2 11หลังอยู่นี่ โอ้ นี่ครับมากินเมื่อคืนนี้แล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ หญ้าเขียวๆเลยครับนี่ กับผมอยู่ในหลังนึง ในรุมนี้นะครับ ที่นี่หลังที่สองครับตรงนี้ เบิ่งมาลุ้นกันครับ เอ้าเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว หนูห้องขาวครับโอ้ยหนูใหญ่บ่ถึก ถึกหนูห้องขาวดูครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นอนอยู่ในครับ หนูยังก็เก็บไปก่อนมือนี่ เก็บไปก่อน ใส่อยู่นี่11หลังครับอยู่นี่ ปลานี้ครับ โอ้หักกระถึกเลยนี่ครับพี่น้อง มันยังอ่อนอยู่ครับ อ่ะ นี่ครับ เอาขาวไง เอานับหนึ่งนับหนึ่ง ไปครับ ใส่หันใส่นี่ อีแมนแล้วครับ ต่อครับผม ต่อไปต่อไป นี่ครับ มันมาหากินแล้วนี่ เป็นแปลนเลยครับนี่ พี่น้อง หนูใหญ่อยู่เลยครับอยู่นี่ ขี่มันบักใหญ่เลยครับขี่ อ๋อ ผมใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง นี่ครับห้อยไว้ถือปะ โอ้ ตลาดปานเอียงพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดบ่เห็นครับ เอาแต่เหยื่อไปกิน ครับ จับบลัน แต่เหยื่อบ่เห็น นะครับผม โอ้ จังไดนี่ นั่น มาถึงมือคือลั่นดีครับ ไป ต่อครับต่อ นี่ครับหอยมันมาหากินเยอะเลย นี่ครับ มันออกมากินหญ้าครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่แล้วนึงอยู่นี่ ผมใส่ไว้สองไม้ครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อปลาครับ มาลุ้นกันต่อครับ นี่ครับพี่หมานปะ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับแต่ว่าข้าวโพดบ่คือเก่าครับข้าวโพดเบิด ข้าวโพดบ่เหลือเลยพี่น้อง เอา สี่ละ สี่ได้หนึ่ง ไปต่อครับ เอาไป ครับ ภาพบรรยากาศครับผม สวัสดีและขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมไม่รับชมครับอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอ้ไม้สวยครับ แต่บ่มีอย่างไม่กินเลยครับผม โอ้ว่าบ่มีหอยกินอยู่ครับ มีหอยกินอยู่ แต่กลับบ่ลัน เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับหอยกินอยู่ครับอาจจะเป็นหนูน้อยครับผม ต่อไปครับ หาละ หาได้ขาวหนึ่ง นี่ได้ใส่ปะครับ นี่ก็น่าได้ใส่ ผมน่าที่ไปใส่อยู่พี่ นี่ครับ มันขี่นะครับพี่น้อง ขี้หนู มันก็ไม่เป็นหนูน้อยนะครับ แต่ว่า มันอาจที่สลัดในจังหน่อยครับ นี่ครับห้อยมากินหญ้าครับเห็นไหมครับ ห้อยมากินหญ้า กัดหญ้ากิน อ่ะลุ้นกันต่อครับ พี่มานบ่ โอ้ นี่ครับ ก็ห้อยมากินหญ้าอะไรนี่ครับนี่โอ้ ผมใส่เลิกโคตรบ่คือยังไงครับ ใส่ ห้อยมาข้างบนพี่บ่ นี่ครับห้อยมากินหญ้าอยู่ หญ้าไม่ไหม้เลย ผมไปใส่อยู่ลุมมาอยู่ใกล้กันแบบนี้บ่น่าพลาดเนาะนะครับ แล้วหนูก็ ค่อนข้างที่นักยากนะครับหมายนี่ผม มาดักหลายเทื่อแล้ว นี่ครับขี่มันออกมากินอยู่นอกครับเห็นไหมครับโอ้ อันนี้ให้คักครับนี่ ใหม่ๆเลยครับเมื่อคืนนี้เลย ใส่อยู่ข้างล่างมากินอยู่ข้างบน สุดยอดแล้วครับ ออกมากินอยู่นอกเลยพี่น้อง จะแจ้งเลยครับ นี่ได้ใส่บ่ โอ้ยน่าที่ใส่ไว้นี่จากหลังครับพุ่นนะ ห้อยมันมาเล่นอยู่นี่ ไปครับ นี่ครับ เอามาหากินอยู่นอกนี่ครับเป็นแปลนเลยนะครับนี่ เบิ่งเอาเลยพี่น้อง นี่ครับขี่เมื่อคืนนี้ครับนี่ นะครับ คือเป็นแปลนนี่เลยครับนี่เบิ่งเอาเลยครับ นี่เห็นไหมครับห้อยขี่มา อ่ะลุ้นกันต่อครับ ด้านหลังแล้วนี่2 4 6ผมใส่11หลังเหลือ5นี่ใส่ละ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งห้อยมันมากินครับ ห้อยมันมากินหญ้า เห็นไหมครับ ขี่อยู่เพิ่งก็ขี่ใหม่ๆนี่ผมก็ดักนี่มันบ่กินครับ ถ้าบ่กินก็เข้ามากินอยู่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง หนูอย่างครับ กับคือบรัน มัน เอาหัวยองกินอยู่เทิงพี่บอกครับพี่จังเลย อ๋อ รุ่นกันต่อ นี่เป็นยังไง เอาไปครับ7หลังละ นี่ขนาดเนี่ยข้าวโพดเหลืออย่างหนึ่งครับที่ผมไม่ได้เอามาลง นี่ครับ ผมใส่ก็ไม่ได้ไก่กันมาเลยนะครับ นี่ครับ ปลาแห้งครับผมยังไม่ได้เอามาลงนี่ เมื่อนี้จัดข้าวโพดไปก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้า ไฟล้างตาไฟแก้แค้น เทียบปลา แห้งมาครับ ปลาแห้งมาจัดการเพื่อนครับ ต้องหลายๆเงี้ยครับพี่น้อง นี่ครับอยู่นี่ห้อยมันมาหากินเบิ่นะครับมันขี้ไว้ครับ เต็มไปเบิดครับ มันหามันบ่เข้ากินเหยื่อ หนูอยู่หมายนี่ผมยอมรับเลยครับ นี่ครับมีแต่บงกือแดงครับมากิน เพราะว่าอยู่นี่จังไหนก็ได้จักโตสองโตครับ ถ้าเป็นว่า มันขี่ใส่ซื่อ ขี่ใส่กลับซื่อครับ มันบ่กิน พี่น้อง ไป ต่อ8หลัง9หลังเลยครับเห็นไหมครับ มันออกมากินเปิดแปลนเลยครับมันขี่นะครับ ได้เห็นได้ขี่แล้วนี่ครับ ผมก็เงือดไหล พี่น้องเบิ่งไหมครับ เบิ่งแม่เบิ่งมันมาขี่เลยครับเป็นแปลนเลยเลยนี่ครับนี่ผมที่ถ่ายให้เบิ่งมุมกว้าง นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ มันออกมากินครับ มันออกมากินอยู่ข้างนอกนี่ครับ ผมละเงือดไหล อ่ะ ครับ นี่อีกหลายหลังครับอยู่นี่ นี่เสร็จละ นี่พัน ให้ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผม มันก็กินเลยครับ ต้องมี ผมต้องย่างผ่านกลับในยักน้อยเลยนี่ผมว่า ไปครับ เป็นโอ้ผมเสียดายหนูตัวนี้เลย เสียดายที่มันนู่นครับ น้อยมากินหญ้าก็ยังไม่ใหม่อยู่ บ่ถึกนี่เด้ครับผม บ่ถึกบ่เข้ากินเลยครับ นะครับ โอ้ยกินหญ้าใหม่ๆเลยครับนี่ เรื่องเอารถพี่น้องเลย ได้บ่เข้ากินเหยื่อเลยครับ บ่เข้ากินเลย บ่เข้าจะตุ้มเพื่อนครับ หมายนี่ เบิดยังเนาะครับนี่ ย่างเบิ่งนะครับ ผมได้ใส่มาพี่ว่าผมจับมาได้ละ มีบ่ครับพี่ ผมใส่ที่เบิดแล้วเลยครับ ว่ากลับคือยังบ่ครบอยู่ครับมานี่ คลิปผมที่เป็นคลิปสดนะครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปสดบ่ได้ตัดต่อครับ ที่ยาวแน่จังหน่อย ครับ มานับเบิ่งกลับกันครับ มันคือเหลือหน่อยให้ครับนี่ 80อีกหลังหนึ่งครับผม อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อยู่ใส่ละบาดนี่ ผมยังไม่ได้หมายอยู่ครับ ผมไม่ได้หมายครับนี่ครับ โอ้ยหอยมากินนะ อยู่ใส่เนาะบ้านนี้พี่น้องเลย เอาไปละ เดี๋ยวเขาจะมาหาเอาครับ เดี๋ยวมาหาเอา ผม จำไม่ได้ ไปครับ ครับผมเห็นหลังหนึ่ง ครับเริ่มต้นกันไหม ตัวนี้11หลังครับเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง ไอ้หนูทองขาวตัวหนึ่ง เบิ่งกันพี่ครับ